สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลกองเขาใหญ่ค่ะวันนี้นะคะ มาพบมาพ้อกับนวลคือเก่าค่ะพี่น้องนะคะ กับเช้าหลังฝนตกนะคะ อากาศเย็นๆสบายยามเช้าค่ะ ตื่นเช้ามากอะอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ค่ะพี่น้องพาพี่น้องมาปักชำนะคะกิ่งแฮปปี้เนสค่ะพี่น้องนะคะ อากาศดีก็เลยมันค่ะตะเช้าตะแซวนะคะ กิ่งแฮปปี้เนสเฮานะคะก็จะเป็นดอกสีชมพูแบบนี้นะคะนวลก็สิมาเลือกเอากิ่งพันธุ์ที่ว่าบ่แก่เกินไปแล้วก็บ่อ่อนเกินไปนะคะ เพื่อที่จะไปปักชำนะคะ วิธีการปักชำนวลนะก็สิบ่ได้ หยังหลายดอกค่ะพี่น้องก็สิเอาขี้ดินใส่ถุงนะคะแล้วก็สิเอากิ่งที่ว่าเฮาตัดไว้เนี่ยค่ะ ไปเสียบเลยค่ะพี่น้องนะคะ ปกติก็สิควบแน่นใส่ถุงยางคลุมนะคะวันนี้นวลก็คิดว่าอากาศมัน บ่ร้อนเกินไปนะคะ พี่น้องเพราะว่าฝนตกเนาะค่ะอากาศเย็นๆปักจั่งใดก็ติดนะคะนวลก็สิเอาไปเสียบใส่ถุงดินซื่อๆนะคะ แล้วก็รดน้ำทุกเช้าทุกเย็นนะคะแล้วมันก็สิติดให้เองค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวนวลเลือกกิ่งพันธุ์ก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปเสียบลงถุงดินค่ะ กิ่งพันธุ์ที่นวลเลือกนะคะ ก็จะเป็นกิ่งบ่แก่เกินไปแล้วก็บ่อ่อนเกินไปนะคะ เฮาก็ปาดเฮ็ดเป็น เฉียงๆจักหน่อยนะคะ ปลายมันนี่นะคะ เพื่อที่จะให้ เพิ่นแตกรากขึ้นมานะคะ แล้วก็เอาไว้ใกล้ๆกับข้อ นะคะ กับข้อต่อของไอ้ กิ่งค่ะ ตรงนี้มันหลายๆก็มันปาดออกนะคะพี่น้องนี่นะคะ จะได้กิ่งประมาณนี้นะคะ อันนี้มันก็สิปาด ใส่คัตเตอร์ปาดใบ ส่วนที่แบบว่า เกะกะออกนะคะ จะได้กิ่งพันธุ์ขนาดนี้ ความสูงของกิ่งพันธุ์นะคะเลือกเอาตามใจชอบนะคะ แต่ว่าการตามใจชอบของนวลนี่ก็คือว่าต้องเป็นกิ่งที่แบบว่า พอดีนะคะบ่แก่แล้วก็บ่อ่อนเกินไปนะคะ อาจจะยาวส่ำนี้นะคะ เวลาแพ็คกล่องนะคะก็จะได้แพ็คสะดวกนะคะบ่ใหญ่เกินไปแล้วก็บ่น้อยจนเกินไปค่ะ กิ่งพันธุ์ที่นวลเตรียมไว้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องบัดนี้นวลสิพาพี่น้องไปปักชำนะคะ แบบง่ายๆค่ะพี่น้องสไตล์สาวนวลนี่แหละค่ะ สิเอากิ่งพันธุ์นะคะแช่น้ำยาเร่งรากก่อนนะคะ น้ำยาเร่งรากที่นวลใส่นะคะนวลสิใส่เป็นน็อตนะคะธาตุอาหาร ร่องน็อตเพิ่มรากดีนะคะ ออกรากดีนะคะบ่ว่าสิเป็นดอกไม้พืชผลต่างๆนะคะเราสามารถที่จะใส่น้ำยาเร่งรากตัวเนี้ยค่ะซอยเร่งเนี่ยค่ะ ออกหากไวๆค่ะพี่น้องนะคะนวลสิใส่ตัวนี้นะคะ ตามท้องตลาดค่ะ50 บาทค่ะน็อต หลังจากนวลแช่เรียบร้อยแล้วนะคะนวลก็สิเอาปักชำเลยเด้อค่ะ นี่นะคะ นวลสิปักชำลงดินเลยค่ะ จ้ะนวลสิปักเสียบชำเลยนะคะ แล้วก็บีบแน่นๆค่ะพี่น้อง จ้ะ บีบแน่นๆนะคะ มื้อนี้นวลกับปักกิ่งต้นแฮปปี้เนสเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวนวลสิเอาต้นที่ว่านวลปักตั้งแต่อาทิตย์ก่อนๆให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ว่าติดบ่ติดจังใดนะคะ วิธีง่ายๆของสาวนวลนะคะ อาจจะง่ายเกินไปนะคะ วิธีการครอบแน่นลางเทื่อน่ะมันก็ต้องใส่ถุงมันใส่เวลาหลายอย่างหลายแนวนะคะพี่น้อง สาวนวลแฮ่งบ่มีเวลาอยู่เวลาน้อยหน่อยพี่น้องเอ้ยเวียกหลายคักหลายแน่ค่ะ ก็เลยใส่วิธีแบบง่ายๆจังซี่ล่ะค่ะ เพราะว่าอาจจะรอดตายค่ะพี่น้อง เพราะว่านวลปัก 3-4 กิ่งนะคะ กิ่งหนึ่งตายก็เหลือ3นะคะ ปกติก็รอดนะคะ ถ้าแม่นตายจริงๆก็สิตายแค่กิ่งเดียวค่ะพี่น้องนะคะ ก็ถือว่าได้ผลอยู่นะคะ สูตรนี้เดี๋ยวนวลสิพาไปเบิ่งนะคะ ว่าต้นที่นวลปลูกไว้อาทิตย์ก่อนๆนะคะ เพิ่นสิยั่งบ่ยั่งจังใดนะคะ นี่ค่ะ อยู่ตอนหน้านวลนี่แหละ ปักชำเมิดค่ะเนี่ย ปักชำด้วยวิธีแบบง่ายๆนี่แหละค่ะ ใส่น้ำยาเร่งรากแล้วก็เสียบลงไว้เลยค่ะนะคะ อันนี้ก็ติดนะคะนี่ อันนี้คืออาทิตย์ที่แล้วที่นวลเฮ็ดไว้นะคะ สดชื่นนะคะ ติดค่ะพี่น้อง นะคะ เห็นบ่ซื่นเด้นวลใส่2กิ่ง3กิ่งอยู่ ค่ะ สวยค่ะ งาม โอเคอยู่นะคะ พวกนี้ก็ กำลังสิฟื้นนะคะ พวกนี้ นะคะกำลังสิฟื้น ทั้งต้นนี้ก็ปักเบิดค่ะพี่น้อง ชบานี่ก็ปักกิ่มคือกันค่ะ พวกนี้ อยู่นวลปักไว้ นี่ค่ะ พร้อมดอกเลยค่ะ เห็นปะค่ะ ตอนนั้นนวลปักมีดอกอยู่ ดอกจุ่มๆ บัดนี้เพิ่นติดแล้ว เพิ่นก็ออกดอกบานให้เบิ่งเลยค่ะ นะคะ สวยงามอีหลีพี่น้อง วิธีการดีๆจังซี่นะคะอาจจะเอาไปปรับใช้ได้นะคะ ผู้ใดชอบแบบว่า วิธีการปักชำของสาวนวลนะคะ แบบง่ายๆง่ายอีหลีค่ะพี่น้องนะคะ ง่ายคักง่ายแน่อีหลีนะคะก็ลองเอาไปปรับใช้เบิ่งนะคะ ว่าวิธีเนี่ยสิได้ผลบ่นะคะ แต่ว่าสาวนวลก็คิดว่าได้ผลอยู่ค่ะสำหรับสาวนวลนะคะ ได้ผลลัพธ์โดยตรงเลยค่ะนะคะ ว่าตายค่ะพี่น้องพี่น้องก็ใส่3กิ่ง4กิ่งคือสาวนวลนี่แหละค่ะนะคะ เพราะว่ากิ่งหนึ่งตายแล้วก็สิเหลือ3กิ่งอยู่นะคะก็บ่น่าสิตายไป เกินกว่านี้นะคะ เพราะว่านวลใส่กิ่งพันธุ์ที่แบบว่าบ่แก่คักแล้วก็บ่อ่อนคักนะคะ การเสียบของนวลนี่ก็คือ โอเคได้ผลนะคะ ตรงตามที่ว่าต้องการอยู่ค่ะ พี่น้องนะคะ เพราะว่ามันบ่แม่นกิ่งที่แบบว่าอ่อนคักนะคะ ถ้ากิ่งคออ่อนคักเข้าไปเสียบนี่ค่ะ มันก็สิแบบว่ารากเน่านะคะ เพราะว่ารากเพิ่นบ่ทันได้แข็งแรงนะคะต้นลำต้นเพิ่นบ่แข็งแรงเพิ่นอาจจะเน่าเปื่อยได้จั่งซี้นะคะ ถ้าเป็นกิ่งที่ว่าแก่นิดนึงซี้นะคะเพิ่นก็สิทนกับ การเปื่อยได้เพราะว่าเรารดน้ำทุกเช้าทุกเย็นจั่งซี้นะคะ มันก็สิมีความแข็งแรงกว่า กิ่งที่ว่าอ่อนกว่านะคะเราก็ต้องเลือกกิ่งพันธุ์ที่แบบว่าสมบูรณ์นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามทุกคลิปค่ะนะคะจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้เด้อค่ะ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากสาวนวลนะคะ เวลาสาวนวลลงคลิปใหม่ๆมานะคะมันสิบ่ได้พลาดนะพี่น้องนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องนะคะ รักกันน้อยๆแต่ขอให้รักกันนานๆนะคะจังใดคลิปนี้นวลก็สิขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ